สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณลูกค้าทุกท่านครับผม พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ผมเข้มครับผม หัวหน้าช่างของเต็นท์รถบ้านมงคลครับ วันนี้ครับผม ผมมีรถดีรถสวยรถเข้าใหม่คุณภาพเยี่ยม ราคาถูกราคาไม่แพง มานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับผมกับเจ้าคันนี้เลยครับ BM 525D ดีเซลครับผม คันนี้นะครับเป็น F10 ครับผม เป็นเครื่อง 2,000 ดีเซลครับ เป็นรุ่นพิเศษนะครับผม M Sport ประตูดูดทั้ง 4 บานเลยนะครับผม มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษไปเลยครับ ฟรีดาวน์ครับ ออกรถ0 บาทไปเลยครับผม และทางเรามีบริการจัดไฟแนนซ์และไปส่งมอบรถ ให้คุณลูกค้าถึงที่หน้าบ้านท่านได้เลยนะครับผม โอเคครับ ไปชมตัวรถกันเลยนะครับ ตัวรถคันนี้นะครับ เป็นรุ่น M Sport นะครับผมแท้โรงงานนะครับ ชุดแต่งรอบคันเลยนะครับผม มาพร้อมกับไฟหน้า Daylight LED Xenon นะครับผม สีขาวเดิมโรงงานเลยนะครับ สีขาวมุกเดิมโรงงานนะครับผม ดูสีเลยครับ สวยๆใสๆเลยนะครับผม มาพร้อมกับไฟท้าย LED ครับผม ระบบเซ็นเซอร์ถอยหลังรอบคันนะครับ มีกล้องหลังมาให้ด้วย ทะเบียนสวยนะครับผม มีหางหลังด้วยนะครับผม แก๊ปหลังครับ ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับ M Sport นะครับผม ล้อแม็กยางสวยดอกเต็มๆ แน่นๆ ทั้ง 4 เส้นเลยนะครับ คันนี้นะครับ ประตูดูดนะครับผม เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ แล้วปิดให้ดูครับผม นี่แหละครับ ประตูดูดนะครับผมทั้ง 4 บานเลยนะครับผมเป็นกุญแจ keyless ครับผม มาดูออปชั่นภายในนะครับผม เบาะหนังแท้นะครับ ปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับผมมี memory เบาะมาให้ด้วยนะครับ พวงมาลัย multifunction cruise control ครับ เกียร์ paddle shift ครับผม เกียร์ออโต้เกียร์ Tiptronic ครับ navigator ครับผม ปุ่มสตาร์ทครับ กุญแจ keyless นะครับผม สวยครับคันนี้ หายากนะครับ เป็นรุ่นพิเศษนะครับผมคันนี้ มาชมเบาะหลังกันต่อเลยนะครับ ดูประตูดูดช้าๆชัดๆเลยนะครับคันนี้ โอเคครับเบาะหลังนะครับ ผมแทบไม่ได้นั่งกันเลยทีเดียวครับ มีแอร์หลังมาให้ด้วยเย็นฉ่ำทั่วถึงแน่นอนนะครับ ผมมีม่านหลังมาให้ด้วยนะครับ ระบบถุงลมนิรภัย 8 ใบครับผม โอเคครับ มาชมท้ายรถกันต่อนะครับ ประตูดูดนะครับ ท้ายรถนะครับผมกว้างมากครับผมนี่แหละครับ เป็นรถเข้ามาใหม่นะครับ ผมรอสปาอบโอโซนนะครับผม ดูสภาพเลยนะครับ รถออกห้างนะครับผม ศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์เลยนะครับคันนี้ โอเคครับ ไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ ดูภายในช้าๆชัดๆอีกทีนะครับผม สภาพนะครับผม 99% นะครับ ดีมากสภาพใหม่มากครับผม ไปชมห้องเครื่องกันเลยนะครับ มาเลยครับ มาชมห้องเครื่องกันช้าๆชัดๆเลยนะครับผม คันนี้นะครับเป็นเครื่อง 2,000 ดีเซลนะครับผมตัวประหยัดน้ำมันเลยครับคันนี้ ผมรับประกันเลยนะครับรถไม่เคยชนเลยนะครับผมหัวน็อตไม่เคยไขไม่เคยขยับเลยนะครับ เดิมๆจากป้ายแดงเลยนะครับคันนี้เครื่องแห้งๆไม่เยิ้มไม่ซึมครับผมน้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนครับผมรับประกันให้เลยนะครับ ไม่มีชนไม่มีน้ำท่วมนะครับผมรับประกันให้เลยนะครับ หาอยู่นะครับคันนี้รถบ้านแท้ๆเลยนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ครับผมคันนี้ผมก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดหารถรุ่นนี้อยู่นะครับผมรับประกันไม่ผิดหวังแน่นอนครับยินดีพาช่างมาดูรถมาทดลองขับดูได้นะครับจะขับใกล้ขับไกลทางเรายินดีเลยครับ หากขับแล้วไม่ประทับใจตรงไหนนะครับ บอกผมและทีมงานรถบ้านมงคลได้เลยนะครับทางเรายินดีบริการแก้ไขให้คุณลูกค้าฟรีเลยนะครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับผม